ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky the Reader นั่นเอง แล้ววันนี้เรากลับ <laughs> อยู่กันใน Pick A Deck อีกแล้ว แล้วกลับมาอยู่กันในหัวข้อ เรามาอยู่กันในหัวข้อ เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อ ข่าว ข่าวดีอะไรที่คุณกำลังจะได้รับเนาะ อืม จริง จริงๆไม่ค่อยอยาก ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากกำหนดระ ระยะเวลาหรอก ไม่ค่อย ไม่รู้ว่าจะ เออ กำหนดระยะเวลาช่วงไหนดี เอาเป็นว่า เอาที่คุณสบายใจดีกว่าว่า เออ ประมาณช่วงไหนดี อะไรประมาณเนี้ย อืม อืม เนาะ เออ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับนั่นเอง โอเค มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมดสองกองนะ กองที่หนึ่งจะเริ่มจากฝั่งนี้แล้ว และนี่กองที่สอง กองที่หนึ่งก็คือ The Lycia Tarot นั่นเองนะ แล้วก็ Modern Witch Tarot จะเป็นกองที่สองเนาะ โอเค ก่อนอื่นเราก็จะดูเป็นพวกลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เนาะ แนะนำให้ดูเป็นลัคนาหรือว่าดาวจันทร์ ถ้าเกิดทราบของตัวเองเนาะ อืม แล้วหลังจากนั้นก็จะดูคำใบ้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ค่อยไปต่อกับที่ เออ ข่าวดีอะไรที่คุณกำลังจะได้รับ ประมาณนี้ อืม โอเค พร้อมแล้วหรือยัง ดื่มน้ำก่อนโอเค พร้อมแล้วหรือยัง เริ่มเลยนะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ทันกด pause ได้นะ หรือกับ อืม กล่องไว้ไหนดีไว้นี่แม่ โอเค เอากล่องไว้นี่นะ หลังไพ่แบบนี้ <laughs> มา เรามากรีดไพ่กันก่อนเลยไพ่กระเด็น คิงออฟ อันนี้ด้วยไง คิงออฟผมแป๊บนะ หนูขอสับใหม่ก่อน รู้สึกไม่ค่อยนิ่ง <laughs> หลายรอบละ <laughs> ไม่ค่อยนิ่งอ่ะ แป๊บนึงนะคะ <laughs> สับไพ่เพลินเลยดิ มาพร้อมละโอเคขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์แล้วก็คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณหน่อยเนาะอุ้ย เขาก็เรียนมาสามใบเลยว่ะ โอเค โอม สิบดาบ Queen of Swords โอเค Queen Queen of Wands ว่าแหละว่าแล้วว่าแล้วว่าสิบดาบต้องหมายความอย่างเขา ต้องหมายถึงอันนี้แน่เลยและจริงด้วย ว่าแล้วว่าอุ้ยทำไม เจ็ดดาบคือเจ็ดดาบคือเขาอยู่อย่างเงี้ย โอเค อืมโอเคคุณอาจจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะเป็นอันนี้ราศีอะไรวะ ชิบหายแล้วลืม <laughs> โอเค ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะอาจจะเป็น อือฮึกุมมิถุนตุลมาหมดเลยกุมมิถุนตุล เมษสิงห์ กุมมิถุนตุลเมษสิงห์พิจิก กรกฎ พฤษภ กัน ตุลมิถุนกุม ตุลมิถุนกุมมีนเอ้ยไม่ใช่ตุลมิถุนกุมเมษสิงห์ กรกฎพิจิก พฤษภกัน เหมือนจะมีธนูว่ะ โอเคประมาณนี้โอเค โอ้ย energy เหมือนแบบว่าเหมือนเพิ่งจบอะไรบางอย่าง คุณอาจจะเพิ่งจบอะไรบางอย่างแล้วก็ อาจเหมือนแบบว่าอาจจะเจอเรื่องที่แบบ เมื่ออาจจะแบบเจอเรื่องที่ช็อกอะเรื่องที่อึ้งอะเรื่องที่แบบ อืมโอ้มันแบบว้าว Amazing มันแบบ คือไม่คิดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือแน่นอนแหละมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะอืมอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนะอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้หรือเรื่องอะไรก็ได้เนาะคือมันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะตอนเนี้ยคือสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วมันเหมือนอ่ะพูดง่ายๆคือมันมีเรื่องคุณอะ เมื่อ หกเดือนที่แล้วหรือหกถึงเจ็ดเดือนที่แล้วหรือไม่เกินนี้ เคยเกิด ในช่วงเวลานี้มันเกิดขึ้นมันมันเกิดเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจเรื่องที่คุณต้องจบอะไรบางสิ่งบางอย่างอืมเพื่อที่แบบ เพื่อที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆก็ได้อะไรเงี้ย เป็น energy ของ คือ มันเป็น energy ของการเริ่มต้นใหม่ เป็น energy ของการปล่อยวาง คำว่าปลงได้ไหม ได้ แต่ไม่เชิงตัดพ้อแบบว่าโอ้ฉันคงไม่มีความรักแค่เราแค่เราปลงอะไรประมาณนี้แบบว่า เออ เข้าใจโลกมากขึ้นประมาณเนี้ย อืม ไม่คิดถึงอะไรเก่าๆ ไม่ ไม่วงเวียน ไม่แบบ ไม่แล้วก็คืออยู่กับปัจจุบันแล้ว อะไรประมาณนี้ เป็น energy ของการอยู่ปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ย คือ หกเหรียญ มันเป็นการพูดคุย การช่วยเหลือก็ได้ อืม โอเค โอ้ย อึดอัดว่ะ <laughs> มันไม่รู้มันจะพูดคำไหนออกมา คือแบบมันวิ่งเข้าในหัวตลอดเลย คือ โอเค เมื่อ หกถึงเจ็ด เดือนที่แล้วเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องช็อก เรื่องน่ากังวล เรื่องที่มันแบบว่า เซอร์ไพรส์ เรื่องที่มันแบบอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เข้ามาในชีวิตคุณ อะไรเงี้ย แล้วคุณก็ปรึกษาขอความช่วยเหลือ แล้วมีผู้หญิงคนคนหนึ่ง หรือว่าคนที่มีพลังงานความเป็นผู้หญิงสูงอะนะ เข้ามาช่วยเหลือคุณ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเก่ง เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีพรสวรรค์ เป็นคนที่แบบ กระตือรือร้นอะ เป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะเป็นชาว ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือชาวธาตุไฟ อะไรประมาณนี้ อืม เข้ามาช่วยเหลือคุณอะไรเงี้ย ให้คุณแบบ เออ ให้คุณเห็นทางมากขึ้น เห็นทางออกมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม ประมาณนี้ ถ้าเกิดจะรวบอย่างเดียวนะ อืม แต่ถ้าเกิด มันเป็น energy ของของคุณตอนนี้คือ energy ของการเริ่มต้นใหม่แค่นั้นแหละ อืม มันเป็น energy ของการเริ่มต้นใหม่ คำใบ้ของคุณคุณอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่แบบว่า อาจจะแบบ เออ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยแหละ อะไรเงี้ย energy แบบ เหมือน เหมือนเริ่มต้นใหม่ปะ แบบ ถ้าเกิดสมมติในเรื่องของความรักใช่ไหม ก็แบบว่า เออ เราจบกันไปแล้ว แล้วเราก็แบบ ก็กลับมาหาดูแลตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย อืม โอเค ขอข่าวดีให้กับคนที่เลือกกอง The Light Seer หน่อย ข่าวดี อือฮึ แบบไม่เท่ากับหัว Empress Six of Wands หัวตั้ง เก้าเหรียญ แปดแปด หกหก หก หก แปดแปด ซื้อเลขลองดูกันนะ <laughs> ไม่ใช่ อ่า Energy เหรอ ห้าเหรียญมันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นประมาณแบบว่า อืมถ้าถามถึงข่าวดีโอเคสิ่งที่คุณ อืมคือมันไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จ อย่างแรกที่เห็นนะคืออืม คุณจะได้พัก ไม่ว่าจะเหนื่อยอะไรกับเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้พักอะไรประมาณนี้เออคุณจะได้พักแบบเยียวยาจิตใจกับตรงนั้นจะได้พักแบบว่าอืมเออเราจะได้พักแล้วว่ะเราจะได้แบบหายเหนื่อยจากตรงนี้แล้วว่ะจะได้แบบเออเลิกกังวลจากตรงนี้ไปสักช่วงหนึ่งแล้วว่ะอะไรประมาณเนี้ย อืมแล้วก็คุณจะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องแบบยังไงวะ แล้วพอการพักครั้งเนี้ย มันเหมือนแบบ อืม เดี๋ยวนะไม่ใช่ ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังปัญหาอะไรที่มันแก้ไม่จบสักทีอะไม่ต้องสานต่อแล้วมันจบแล้วเออเดี๋ยวคุณจะแบบ ได้ได้แก้มันจนมันจบแล้วแล้วคุณก็จะได้พักเอออย่างเงี้ยมันถึงถูก อืมประมาณนี้คุณดูเหนื่อยมันเหมือนเหมือนเหมือนคุณเจอเรื่องอะไรมาแล้วแบบว่าเจอเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งมาที่มันค่อนข้างหนักหนาแล้วก็แบบ เออค่อนข้างท้ออ่ะค่อนข้างแบบค่อนข้างท้ออะไรอย่างเงี้ยคือข่าวดีก็คือเออเอออีปัญหานั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะใกล้จะจบแล้วนะขอแค่คุณอดทนรออีกนิดนึงมันจะไม่ต้องแบบไม่ต้องต่อแล้วมันไม่ต้องสานต่อแล้วที่แบบมันไม่ต้องแบบเออไปนั่งแก้ไขไม่ต้องไปนั่งเครียดกับมันต่อแล้วอะไรเงี้ยเออคือมันจะจบลงแล้วคุณจะสามารถแก้ไขมันได้นะอะไรเงี้ยคุณจะได้พักอืม คือข่าวดีอะนะ อีเนี้ยแปลกนิดนึง <laughs> อืม หนูพูดไงดีอะ ใครที่ไม่อยากมีน้องก็จะไม่มีน้องนะเออเออประมาณเนี้ย ได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ อืมนั่นแหละไม่ต้องมานั่งคิดไม่ต้องคือแบบคุณข่าวดีของคุณนะ คุณจะได้พักแล้วคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมากกับไอ้สิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณกำลังเครียดแล้วก็คิดมากอยู่เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าเออคุณจะสามารถแก้ไขมันได้ ประมาณนี้อืม คือหนูอยากให้ คุณน่ะไป ไปนี่มากเลยอะ ไม่ใช่ทำบุญไม่ใช่อะไรนะแบบว่าเข้าใจตัวเองมากกว่าเนี้ย มันดู energy เหมือนสับสนน่ะอืมให้เข้าใจตัวเองมากกว่านี้ให้นิ่งๆกว่านี้อืม แบบ ฝึกอยู่กับอดีตเอ้ยฝึกอยู่ <laughs> ฝึกอยู่กับปัจจุบันให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยมีสติให้มากกว่านี้อืมหนูไม่รู้หนูจะอธิบายคำไหนแต่มันเป็นแบบว่าตอนเนี้ยคุณไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่คุณดูแบบไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่อืม ทำให้ตัวเองหนักแน่นนะ อืมแค่นั้นเลยส่วนข่าวดีก็นั่นแหละคุณจะได้พัก ไหนมีเพิ่มเติมไหม อ๋อแล้วถ้าเกิดคุณหวังอะไรเงี้ยในช่วงมันมันจะ คุณก็จะได้นะแบบ หกสัปดาห์ ถึงหกเดือนอะไรเงี้ยสิ่งที่คุณหวังเดี๋ยวคุณจะได้อืม Hangman อืม สับสนจริงด้วย ดูงุนงง ดูไม่รู้จะทำอะไร โอเค นั่นแหละ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ก็สู้ต่อไปนะ อืม แล้วเดี๋ยวคุณจะแก้ได้ ลองขอปัญหา เอ้ย ขอปัญหา ขอคำแนะนำ คำปรึกษาจากเพื่อนผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวดูก็ได้ อืม แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ทำได้แหละ คุณเก่งอยู่แล้ว อืม เชื่อมั่นในลูกดวงตัวเอง <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าเกิดเป็นวันที่ยากก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ <laughs> บ๊ายบาย มา เรามาต่อกับคนที่เลือก Modern Witch Tarot กัน <laughs> กันเลย มา โอเค เอา <laughs> เข้าไม่ได้ โอเค ได้แล้ว ลงมาสิ โอเค <laughs> อย่าวีน อย่าวีน วีนใจเย็นลูกกล่องนี่แล้วกันเอา ไพ่เกิน มันไพ่เนี่ย มา พร้อมแล้วหรือยัง โอเค ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์แล้วก็คำใบ้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคุณหน่อย ไพ่แข็งมากเลยอ่ะ ไม่ได้กรีดนาน โอ้โห แข็งจริง ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์และคำใบ้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคุณเนาะหนึ่งถ้วย สองไม้หน้ากับหัว อืม จัดเมนต์กับหัว เอ๊ะ King of Swords กับหัว หกถ้วยกับหัว โอเค ลัคนา โอ้โห สิบถ้วยขึ้นมาตรงนี้ด้วยฮะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะครับ มีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิก มิถุน ตุล มีนกรกฎ มีนกรกฎ มีนกรกฎพิจิก มิถุน ตุล แล้วก็กัน อ่ะ กันมาจากไหนวะ เออ ช่างมันเถอะ มีนกรกฎพิจิก มิถุน ตุล กัน สิงห์ พฤษภ สิงห์พฤษภ โอเค ประมาณนี้ คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณเหรอ คุณอาจจะเพิ่งได้ยินอะไรดีๆที่ทำให้คุณหิวใจ อะไรดีๆที่ทำให้แบบรู้สึก อู้ อิ่ม อิ่มใจจังเลย อะไรประมาณเนี้ย ก็ได้ หรือคนเก่ากลับมาหาเหรอ บางคนคนเก่าอาจจะกลับมาหานะคะ หรือกลับไปหาคนเก่าเองก็ได้ อืม บางคนอาจจะอยู่ อยู่ไกลบ้าน หรือ ได้ไปอยู่ในประเทศที่ อืม มีน้ำเหรอ อยู่ใกล้น้ำก็อะไรก็ได้ หรือว่าชอบน้ำ ชอบทะเลอะไรประมาณนี้ก็ได้ อืม แล้วก็คุณไม่ค่อย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกับผู้คน ไม่อาจจะไม่ค่อยได้แบบพิมพ์แชทแบบ คือโลกออนไลน์การสื่อสารแบบทางโลกออนไลน์อะไรเงี้ย อืม คุณอาจจะไม่ค่อยแบบได้ทำสิ่งสิ่งนั้นเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย อืม หรือถ้าเกิดได้ทำความหมายมันก็คือเหมือนอาจจะแบบว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่า อ่ะ สมมติถ้าเกิดทำงานนะ แล้วก็แบบว่า เออ เหมือนรอลูกค้าอะไรเงี้ยจากโลกออนไลน์อะไรเงี้ย ก็คืออาจจะแบบลูกค้าอาจจะเข้ามาไม่ได้ เอ้ย มี คือลูกค้าเข้ามาแน่ๆแหละ คือยังไงลูกค้า โอ้ย มันมีหลายอย่างเข้ามาอยู่ แป๊บนึงนะ โอเค ใหม่นะ คุณอาจจะได้ยินข่าวดี หรืออะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึก ให้รู้สึก ให้รู้สึกใจฟู หรือบางคนคนเก่าจะกลับมาหรือกลับไปหาคนเก่าก็ได้อะไรเงี้ย หรืออาจจะสมหวังในเรื่องความรักก็ได้แบบเออเราแอบชอบเขาเขาก็ชอบเราแล้วเราก็เป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคน อาจจะไม่ค่อยได้คุยแชทโลกออนไลน์เท่าไหร่หรือไม่ค่อยชอบคุยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบ เหมือนพิมพ์ถามคำตอบคำอะไรเงี้ยอืมไม่ไม่ใช่ไม่อยากคุยนะแต่แค่รู้สึกแบบเราไม่อินกับการคุยแชทโลกออนไลน์อะไรเงี้ยมากกว่า อืม อืม ถ้าจะบอกว่าบางคนตกไปอยู่ในรักที่มันไม่ชัดเจนมันก็ไม่ใช่นะมันมันคือมันที่รักชัดเจน บางคนอาจจะมีคนคุยนะเป็นคนคุยที่แบบเออสถานะสถานะชัดเจนอะไรเงี้ยอืม คุณอาจจะตกไปอยู่คุณอาจจะอยู่ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์หนึ่งนะที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ชัดเจนแต่จริงๆมันชัดเจนแล้วอะไรประมาณเนี้ยอืม ตัวคุณไม่ใช่คนที่มีอีโก้นะไม่ใช่คนที่พูดจาตรงๆเป็นคนที่พูดจาแบบรักษาน้ำใจคนอื่น อืมประมาณนี้ อ่าบางคนอาจจะมีสเปคที่อายุเยอะกว่าไม่ก็อายุน้อยกว่าไปเลยก็ได้อืมแบบมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุต่าง ต่างเรื่องของอายุภาษาวัฒนธรรม ประเทศที่อาศัยศาสนาอะไรประมาณนี้อืม อาจจะชอบอาจจะชอบสเปคแบบนั้นหรือมีแฟนแบบนั้นหรือมีเพื่อนมีคนรู้จักแบบมี คนต้องใช้คำว่าเพื่อนอืมมีเพื่อนหรือสังคมที่เราแบบ ไปมั่วสุม <laughs> สังคมที่เราไปมั่วสุมแบบอยู่วงในที่แบบเออเรารู้จักอะไรเงี้ยเป็นประมาณนี้อืม โอเค หรืออาจจะรู้สึกแบบว่า หรือบางคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่ค่อยอินเลยอะกับการคุยกับคนคนรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยเราคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุเยอะกว่ามากๆอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเออมันรู้สึกเข้าใจกันอะไรเงี้ยรู้สึกสิ่งโอเค อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้มา ขอดูหน่อยว่าข่าวดีอะไรที่กำลังจะได้รับแต่แต่ลุ้น หนึ่งถ้วยขึ้นมาใบแรกเลยอ่ะดี เลิศนะเนี่ย สี่ไม้เท้ากับหัว The Strength หัวตั้ง The World กับหัว ว่าแล้วสิ่งพฤษภ สามเหรียญหัวกับ เอาเก้า ดาบหัวตั้งไหนขอขยายหน่อย ดาบ King of Cups แป๊บนึงนะ ดิฉันไม่เก็ตเก้าดาบเก้าดาบขึ้นมาทำไม Chariot อืม เก้าดาบอืมเขาจะหมายถึงอะไรนะ โอเค มันมีคำว่า power แล้วก็ได้อำนาจได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา ข่าวดีของคุณที่คุณกำลังจะได้รับหรอ คุณอาจจะแบบ จะอธิบายยังไง มันมีคำว่า power เข้ามา อาจจะได้รับแบบ อาจจะได้รับอำนาจชื่อเสียง ไม่ใช่ชื่อเสียง อำนาจหรือสิ่งที่เคยเป็นของคุณเลยกลับมางั้นหรอ มันก็ดูไม่ใช่อ่ะ อืม แต่ที่รู้ๆนะ ไอ้เรื่อง มัน ไอ้เนี่ย ที่ได้ energy จากไพ่มันเป็นเหมือนประมาณว่าเราเป็นคนคิดมากใช่ปะ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของข่าวดีเนี่ย มันมันจะประมาณแบบว่า อืม หนูหาคำไม่เจอ แต่โอเคแต่แต่สิ่งที่มันเป็นข่าวดีคือ The Strength ขึ้นมาใช่ไหม The Strength เขาจะพูดถึงเรื่องแบบ ผู้หญิงที่เขาแบบผู้หญิงที่เก่ง เป็นเหมือนแบบว่าเหมือนคนที่เก่งเหมือนคนที่เก่งคนที่มีสามารถแบบเขาสามารถแบบ ให้เสือแบบอยู่ในอยู่ในมือของเขาได้โดยที่เสือแบบ โดยที่เสือไม่แบบเออไม่ทำลายเขาคือเขาเป็นคนที่เก่งใช่ปะเป็นคนที่กล้าหาญอะไรเงี้ย คือมันเหมือนแบบว่า ข่าวดีที่คุณได้รับหรอมันจะเป็นเหมือนประมาณแบบว่า คุณจะได้รับความกล้าหาญปะคุณจะได้รับความแบบ ความไว้เนื้อเชื่อใจหรอความมั่นใจ หรืออืม เนี่ยคือสิ่งที่งงเพราะมันคือข่าวดีใช่ไหม คุณอยากเป็นอิสระจากอะไรอ่ะ ตอนนี้คืองง คืองงมาก มาลองเปิดดูก่อน อืมไม่ใช่แค่ ความมั่นคงความ ความเหนื่อยคือสี่ไม้เท้าความไม่มั่นคงความเหนื่อยล้า อืมแต่มันเป็นข่าวดียังไงอะ อ๋อ โอเคถ้าเกิดคุณโอเค get ละโอเคอ๋อเลยอะ โอเค The Strength อืมถูกแล้วเราเข้าใจความหมายของ The Strength ถูกแล้วโอเคอ่าเหมือนช่วงเนี้ยเหมือนมันจะมีเรื่องที่แบบเรื่องที่ทำให้คุณแบบว่าโอ้กูเครียดว่ะอะไรประมาณเนี้ยเรื่องที่แบบเครียดเรื่องที่ทำให้เหนื่อยล้าเรื่องที่ทำให้รู้สึกแบบจิตใจมันสั่นอะมันดูแบบมันดูมันมันเครียดอะเออมัน overthink อะมัน depression มัน หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่มันเป็นเรื่องที่แบบเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจเออมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งใช่ไหมคุณก็จะเรียนรู้ที่จะแบบเออเรียนรู้ที่จะแก้ไขมันเรียนรู้ที่จะเอาชนะมันอะไรเงี้ยและข่าวดีคือสิ่งสิ่งนี้มันจะติดตัวคุณไปตลอด นั่นหมายความว่าอะไรคุณจะเป็นคนที่กล้าหาญคุณจะได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาให้คุณแบบกล้าหาญ มาให้คุณแบบว่ามั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองมาให้คุณแบบว่า เรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะแบบประมาณแบบว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดมากไม่สบายใจคุณจะเรียนรู้จากมันเอามันเอามา adapt ใช้และจะมันไปใช้ต่อในอนาคตทำให้ชีวิตของคุณในอนาคตมันเรียบง่ายมากขึ้น ประมาณนี้คือในอนาคตคุณก็จะแบบว่าเออไม่กลัวเพราะว่าแบบเออเคยผ่านมาแล้วใช่ปะแล้วคุณก็จะแบบมาเลยอะไรเงี้ยฉันสู้ อืม แล้วก็ อืมมี มีคน support คุณอยู่นะอืมมีคน support คุณอยู่เขาเป็นผู้ชายธาตุน้ำคุณอาจจะมี แฟนอยู่แล้วหรือ อะไรนะ อาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ามีพ่อที่แบบเออคอย support คุณได้อะไรประมาณเนี้ย อืม โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ บ๊ายบาย